แจ้งข่าวเช้าวันพุธที่ สิบแปด ตุลาคม หกหก ครับ ข่าวดีบางท่านได้รับส่วนลดค่าไฟฟ้าเดือนตุลาคม หกหก กันแล้วครับผม แล้วก็มีการทบยอดส่วนลดตั้งแต่เดือนกันยายนมาลดในเดือนตุลาคมนี้กันด้วยครับผม ท่านใดได้รับบิลแจ้งค่าไฟฟ้า แล้วได้รับส่วนลดบิลแจ้งค่าไฟฟ้าในเดือนนี้ก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปครับผม ส่วนรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายนั้นก็ใช้ได้แล้วครับ ทางรถไฟฟ้าสายสีแดงและสายสีม่วง คนใดที่ใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีแดงและสายสีม่วงแล้วก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผม จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมท่านอื่นด้วยครับ และถ้าหากผมได้ไปกทมในวันศุกร์วันเสาร์นี้ ผมก็จะมารีวิวให้ดูอีกทีว่ารถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย สายสีแดง สายสีม่วงจะเป็นอย่างไรนะครับผม รวมถึงการแจ้งเตือนพายุดีเปรสชันจากกรมอุตุนิยมวิทยา มีการเตือนพายุดีเปรสชันครับ ช่วง สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ก็อากาศจะเริ่มเย็นลงในช่วงเช้านะครับ โดยเฉพาะทางไทยตอนบนครับผม ส่วนการซื้อของออนไลน์ท่านผู้ชมก็มีการแจ้งเตือนกันว่า แนะนำให้ซื้อกับร้านค้าที่ไว้ใจได้นะครับ แนะนำเป็นแอปของแบรนด์ใหญ่ๆนะครับ อาจจะเป็นแบรนด์สีส้ม แบรนด์สีน้ำเงิน หรือว่าแอป TikTok ก็ได้นะครับผม เพราะว่าถ้าหากสินค้ามีปัญหาก็จะสามารถที่จะแจ้งเคลมกันได้นะครับ โดยแนะนำให้ถ่ายวิดีโอตอนแกะกล่องเมื่อได้รับของแล้วด้วยเพื่อเป็นหลักฐานกรณีที่ของเสียหายหรือว่าของไม่ตรงปกนะครับผม รายละเอียดติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับ แจ้งข่าวสารเช้าวันพุธที่ สิบแปด ตุลาคม หกหก ครับ แจ้งข่าวดีนะครับ การได้รับส่วนลดค่าไฟฟ้าในเดือนตุลาคม หกหก นี้ บางท่านได้รับบิลแจ้งค่าไฟฟ้ากันแล้วครับ เดือนตุลาคม หกหก และก็จะรับส่วนลดของเดือนกันยายนทบยอดมาลดในเดือนนี้กันด้วยครับผม ท่านใดได้รับส่วนลดค่าไฟฟ้ากันแล้ว หรือบ้างอย่างไรก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ซึ่งการลดค่าไฟฟ้านั้นนะครับจะลดตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึงเดือนธันวาคม สิ้นปีนี้เลยทีเดียวนะครับผมโอเคท่านผู้ชมส่วนรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายก็ใช้ได้แล้วครับ ทั้งสายสีแดงและสายสีม่วงครับผม ท่านใดที่ใช้บริการนะครับ ก็สามารถใช้บริการได้เลยครับผมทุกท่านเลยทุกสิทธิ์เลยนะครับ แล้วก็จะสามารถใช้บริการได้ยาวๆกันไปเลยจนถึงปีหน้านะครับวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกเจ็ด เลยทีเดียวครับ และยังคิดว่าจะต้องมีการต่ออายุของรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายกันอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ใช้ได้กันยาวๆเลยจนถึงปีหน้าเลยครับ ส่วนการแจ้งเตือนพายุดีเปรสชันจากกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีพายุดีเปรสชันในช่วงในบริเวณทะเลจีนใต้นะครับผมก็พายุลูกนี้ยังไม่ส่งผลกระทบกับประเทศไทยโดยตรง หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมในการประกาศของกรมอุตุผมก็จะรีบมาแจ้งให้ทราบนะครับ ส่วนช่วงวันนี้นะครับ ตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนะครับ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคม หกหก มวลอากาศเย็นหรือว่าความกดอากาศสูงจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนลมหนาวก็จะเริ่มพัดปกคลุมอากาศเริ่มเย็นลงในตอนเช้านะครับฝนเล็กน้อยบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับฝนยังเกิดขึ้นด้านตะวันตกของภาคเหนือและภาคกลางกันได้นะครับส่วนทางภาคใต้และในอ่าวไทยยังมีฝนขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มรวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรได้ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยครับส่วนการแจ้งเตือนพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางจากกรมอุตุนิยมวิทยาพายุลูกนี้ยังไม่ส่งผลกระทบกับประเทศไทยโดยตรงนะครับผมสำหรับข่าวต่อไปท่านผู้ชมเกี่ยวกับการซื้อของออนไลน์นะครับแนะนำว่าให้ซื้อกับร้านค้าที่ไว้ใจได้ครับอาจจะเป็นแอปแบรนด์ใหญ่แบรนด์ส้มแบรนด์น้ำเงินนะครับหรือว่าแอป TikTok ก็ได้เพราะว่าถ้าหากเราได้รับสินค้ามานะครับเราก็ถ่ายวิดีโอไว้เพื่อเป็นหลักฐานกรณีที่สินค้ามีปัญหาหรือว่าสินค้าไม่ตรงปกนะครับก็จะเป็นหลักฐานในการแจ้งเคลมกับแอปต่างๆนั้นได้ด้วยนะครับผมในทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเป็นการป้องกันภัยมิจฉาชีพกันด้วยถ้าหากเราซื้อของออนไลน์ถ้าซื้อผ่านแชทผมไม่แนะนำนะครับซื้อผ่านแชทผมไม่แนะนำเพราะว่ามีกรณีที่น้องๆระดับมัธยมที่ซื้อของผ่านแชทนะครับและปรากฏว่ามีการมัดจำของต่างๆแล้วไม่ได้ของปรากฏว่าก็มี เกิดความเสียหายกันได้ท่านผู้ชมก็อย่าแนะนำอย่าซื้อผ่านแชทนะครับให้แนะนำผ่านซื้อผ่านแอปส้มแอปน้ำเงินหรือว่าแอป TikTok กันได้เพื่อความปลอดภัยในการซื้อสินค้าออนไลน์นะครับแล้วก็อย่าลืมดูรีวิวคนที่ซื้อไปก่อนด้วยนะครับเพื่อความได้ของสินค้าที่ตรงปกนะครับผมโอเคท่านผู้ชมพื้นที่ของท่านฝนตกหรือไม่อย่างไรก็แจ้งข่าวสารกันได้ที่ใต้คลิปนะครับส่วนผมอยู่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนปรากฏว่าท้องฟ้าแจ่มใสแดดร้อนมากๆท่านผู้ชมแต่ว่าช่วงเช้าก็อากาศเย็นๆเช้ามืดก็อากาศเย็นๆกันนะครับโอเคก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านสู้ๆกับงานวันนี้กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ